เมื่อชายหนุ่มลึกลับคนหนึ่งได้ออกตามล่าตัวพวกที่ฆ่าแม่ของเขา และพยายามโค่นล้มอำนาจเผด็จการที่กดขี่ประชาชน แต่ว่าเส้นทางนี้มันกลับต้องแลกด้วยเลือดและก็ความตายที่เขาต้องเผชิญ จุดจบและความหายนะของเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร N Studio Present Monkey Man 2024 หนังเรื่องนี้มีฉากที่รุนแรงหลายฉากโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาที่พระเอกของเราเขาชื่อว่าคีธซึ่งคีธเนี่ยเขาเป็นนักสู้ในสังเวียนใต้ดินนะครับและมีฉายาว่า Monkey Man ซึ่งหน้าที่หลักๆของพระเอกนั้นก็คือการล้มมวยเพื่อโกยเงินจากคนดูให้ได้มากที่สุดและตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าพระเอกเป็นใครกันแน่เขาเป็นเพียงชายปริศนาคนหนึ่งเท่านั้นเองในตอนนี้และพอพระเอกทำงานเสร็จเขาก็ได้มาที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อมานัดเจอกับน้องชายของเขาพระเอกเขาให้น้องชายไปสืบดูเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือเธอคนนี้แหละครับเธอชื่อว่าควีนนี่คาปัวเป็นผู้จัดการของสถานที่แห่งหนึ่งที่ชื่อว่าคิงซึ่งพระเอกดูมีแผนการอะไรบางอย่างกับเธอหรือสถานที่แห่งนี้แล้วสิ่งนั้นคืออะไรล่ะในวันต่อมาในขณะที่ควินนี่คาปัวมาดื่มกาแฟตามปกติก็มีชายตาบอดคนหนึ่งพยายามมาขายวัตถุมงคลให้กับควินนี่และพอเธอเผลอเท่านั้นแหละครับก็ฉกกระเป๋าเธอไปเลยและกระเป๋าที่ฉกมาได้ก็ถูกส่งต่อกันเป็นทอดๆจนสุดท้ายมาตกอยู่ที่มือของพระเอกนี่แหละครับและนี่แหละครับคือหนึ่งในแผนการของพระเอกและสถานที่แห่งนี้แหละที่ชื่อว่าคิงมันเป็นสถานที่ของคนรวยซึ่งคนธรรมดาหรือคนยากจนไม่มีสิทธิ์เข้าไปนะครับพระเอกได้นำกระเป๋าของเธอมาคืนโดยการอ้างว่าผมต่อสู้กับพวกโจรเพื่อเอาสิ่งนี้มาควีนนี่เธอก็ยื่นเงินให้กับพระเอกเพื่อเป็นสินน้ำใจแต่พระเอกไม่ได้ต้องการเงินนะครับสิ่งที่เขาต้องการก็คืองานและนี่แหละครับคือแผนการของพระเอกเขาอยากทำงานในสถานที่แห่งนี้แต่ควีนนี่เขาไม่ได้รับคนง่ายๆใบสมัครงานก็ไม่มีรับเงินฉันแล้วก็ไปซะพระเอกจึงได้ยื่นมือให้กับควีนนี่ดูนี่แหละครับใบสมัครงานของผมมันคือสารเคมีที่กัดกินมือของผมอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ผมทำได้หมดและไม่มีบ่นอีกด้วยมันจึงทำให้ควีนนี่คิดอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะบอกกับพระเอกว่ารู้ใช่ไหมว่าคนที่เอาเรื่องของสถานที่แห่งนี้ไปพูดจะต้องเจอกับอะไรถ้าอยากได้งานก็ต้องทำเป็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้นตกลงไหมดิวครับพระเอกได้งานที่นี่ก่อนที่พระเอกจะหันไปมองรูปที่กำแพงซึ่งในรูปนี้มันมีผู้ชายคนนี้ยืนอยู่คู่กับควีนนี่คาปัวและนี่แหละครับคือสิ่งที่พระเอกต้องการเข้าถึงผู้ชายคนนี้ในวันต่อมาพระเอกก็ได้งานโดยใช้นามแฝงว่าบ๊อบบี้และผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าอันฟอนโซเป็นผู้ช่วยของควีนนี่คาปัวในการจัดหาขนมโคเคให้กับแขกที่มาที่นี่และแผนการของพระเอกนั่นก็คือการตีสนิทกับอันฟอนโซเพื่อขึ้นไปทำงานบนชั้นของแขก VIP และหลังจากที่พระเอกเลิกงานวันแรกสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือปืนสักกระบอกจนพระเอกได้จุด38มากระบอกหนึ่งและแผนการทั้งหมดทุกอย่างที่พระเอกวางไว้ตั้งแต่แรกตอนนี้มันก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับและสิ่งต่อไปนั่นก็คือการไปตื้อหรือพยายามตีสนิทกับอันฟอนโซเพื่อที่เขาจะได้ขึ้นไปบนชั้น VIP พระเอกรู้นะครับว่าอันฟอนโซมันร้อนเงินเพราะมันติดยาพระเอกจึงได้บอกกับอันฟอนโซว่ามีทางหนึ่งที่นายจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนั่นก็คือไปดูฉันชกที่สังเวียนใต้ดินและให้นายลงพนันที่คู่ต่อสู้ของฉันเพราะฉันทำอาชีพล้มมวย2ยกแรกฉันจะชนะและยกที่3ฉันจะแพ้ แล้วแกจะได้อะไรจากงานนี้ ฉันอยากเลื่อนขั้นไปบนชั้น VIP และพอไอ้อันฟรอนโซมาดูพระเอกชกมวย พระเอกก็เล่นตามเกมหมดเลยนะครับ ชนะ 2 ยกแรกและยกที่ 3 ก็ปล่อยให้มันซัดซะเละเลย ไออันฟรอนโซที่ลงพนันไว้ก็ฉ่ำเลยสิครับงานนี้ เรียบร้อยฮะ พระเอกได้ขึ้นไปทำงานบนชั้น VIP และถึงจุดนี้เราก็จะได้รู้ว่าสถานที่คิงแห่งนี้มันก็เหมือนซ่องดีๆนี่แหละครับของพวกคนรวย มีผู้หญิงจากทั่วโลกถูกนำมาขายที่นี่ก็แน่นอนล่ะครับ เรื่องอย่างว่า และลูกค้าของที่นี่ก็มีอยู่ทุกแบบนักการเมืองข้าราชการระดับสูง จนไปถึงพวกมาเฟีย จนพระเอกได้ถามถึงชื่อหนึ่ง แล้วผบ.ลาน่าล่ะ ลาน่าก็คือผู้ชายคนนี้แหละครับที่อยู่ในรูปมันเป็นผบ.ตร.อันฟรอนโซได้บอกว่ามันไม่อยู่ชั้นนี้หรอกมันอยู่อีกชั้นหนึ่งต้องขึ้นลิฟต์ไป ชั้นนั้นเรียกว่าชั้นสวงสวรรค์ และนี่แหละครับคือสิ่งที่พระเอกต้องการขึ้นไปบนชั้นนั้นให้ได้ ในวันต่อมาในขณะที่พระเอกทำงานอยู่ พระเอกก็เกือบโดนเกมนะครับโดยเศรษฐีคนหนึ่งเพราะพระเอกดันเผลอไปเทไวน์ผิดแก้ว แต่ว่าเธอคนนี้ก็ได้ช่วยพระเอกไว้ โดยการดึงโฟกัสของเศรษฐีคนนี้ไปที่เธอแทน มันจึงทำให้พระเอกรอดไปได้ แต่ว่าความโสมมของที่นี่บวกกับอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องยา เรื่องเซ็กหรือว่าการลวนลาม มันจึงทำให้พระเอกสติหลุดไปช่วงหนึ่ง และก็รับไม่ได้กับสถานที่แห่งนี้ พระเอกจึงออกมาพักใจอยู่ข้างนอกร้าน ดูเหมือนว่าพี่แกจะมีปมอะไรบางอย่างกับเรื่องพวกนี้ ก่อนที่ไม่นานเธอคนนี้จะได้เข้ามาคุยกับพระเอก เธอชื่อว่าสีตา เธอทำอาชีพอย่างว่า ก่อนที่เธอจะได้บอกกับพระเอกว่า ถ้ารับไม่ได้กับสถานที่แห่งนี้ก็ไม่ควรจะมาทำงานที่นี่ คนอย่างพระเอกไม่เหมาะกับที่แห่งนี้หรอก แต่แน่นอนครับพระเอกมีเป้าหมายที่แน่วแน่ เขาไม่ยอมแพ้เรื่องพวกนี้หรอก หลังจากนั้นพระเอกก็ตั้งใจขยันทำงาน ไม่ว่าจะเป็นที่คิงหรือว่าสังเวียนใต้ดิน รวมถึงการไปซ้อมยิงเป้าหลังเลิกงาน และจบด้วยการตีสนิทกับไออันฟรอนโซ เพื่อที่จะได้ขึ้นไปทำงานบนชั้นสวงสวรรค์ จนในที่สุดพระเอกก็ได้เลื่อนขั้น และนี่แหละครับคือชั้นสวงสวรรค์ พระเอกนี่ก็ถึงกับตาค้างไปเลยแน่นอนแหละครับสำหรับเราอาจเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับบางประเทศเรื่องนี้ถือว่าไม่ค่อยเปิดเผยกันเท่าไหร่ และพระเอกก็ทำหน้าที่เป็นเด็กจ่ายขนมให้กับพวกคนรวย ก่อนที่พระเอกจะสะดุดอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังนัวกับสิตาอยู่ ซึ่งผู้ชายคนนั้นมันมีแผลเป็นที่หู และผู้ชายคนนั้นก็คือผบ.ลาน่านี่แหละครับที่พระเอกต้องการตัว พระเอกก็ไม่รอช้าครับรีบส่งขนมให้ผบ.ลาน่าทันที แต่ว่าขนมแท่งนี้มันไม่ใช่ขนมทั่วไป แต่มันคือสารเคมีที่เอาไว้ใช้ล้างห้องน้ำพอไอ้ผบ.ลาน่าซัดเข้าไปเท่านั้นแหละครับตาเหลือกเลย และในจังหวะที่มันกำลังมาล้างจมูก พระเอกก็ไม่รอช้าครับรีบเข้ามาล็อกห้องน้ำและหลังจากนั้น พระเอกก็เอาจุด38จ่อไปที่ผบ.ลาน่าทันที พร้อมทั้งบอกว่านี่คือพรจากแม่ฉัน แต่เผอิญว่าในจังหวะนั้นลูกน้องของไอ้ผบ.ลาน่ามันได้ออกห้องน้ำมาพอดีนะครับก็ซัดกันเลยสิครับรออะไร เอาเป็นว่าพระเอกสู้ไม่ได้เลยนะครับไอ้ผบ.ลาน่าแม่งโหดสัตว์พระเอกก็หนีสิครับรออะไรแผนการพังไม่เป็นท่าพระเอกก็พยายามหนีออกมาจากโรงแรมก่อนที่จะขโมยรถของอันฟรอนโซเพื่อขับหนีจากลูกน้องของลาน่านะครับแต่ก็ขับหนีออกไปได้ไม่ไกลสุดท้ายพระเอกก็เกิดอุบัติเหตุและพอพระเอกตื่นขึ้นมาพวกตำรวจก็กำลังจับพระเอกไปส่งให้กับผบ.ลาน่าพระเอกก็ไม่ยอมสิครับงานนี้เล่นเก็บพวกลูกกระจอกตำรวจสักเกลี้ยงก่อนที่จะรีบหนีออกจากรถคันนี้แต่ว่าที่ที่พระเอกหนีพวกตำรวจมามันกลับเป็นซ่องนี่สิงานหยาบกว่าเดิมอีกกู คือในฉากนี้มันเห็นแบบเรียวๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากไปดูแนะนำให้ไปดูในฉบับเต็มนะครับ และไอ้เจ้าของซ่องมันก็ไม่พอใจที่พระเอกพาตำรวจมาที่นี่ แบบนี้ก็ซัดกันเลยสิครับรออะไร ฉากนี้โคตรเดือดเลยนะครับ สู้กับไอ้เจ้าของซ่องยังไม่พอ ก็ต้องมาหลบหนีกับพวกตำรวจอีก ก่อนที่พระเอกจะหลบหนีขึ้นมาบนดาดฟ้า แต่มันก็ยังมีฮอบินตามอยู่ จนพระเอกโดนฮอสอยร่วงในที่สุด พอพระเอกตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเขายังไม่ตาย และตรงรอยแผลก็ได้รับการรักษาแล้วอีกด้วย ซึ่งพระเอกได้รับการช่วยเหลือจากคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งนำโดยผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าอัลฟาและพวกเขาก็อาศัยอยู่ในวัดร้าง คือกลุ่มคนพวกนี้เขาเป็นเพศที่3นะครับ และก็ไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม พวกเขาจึงมาอยู่กันที่นี่ พอพระเอกถามว่าช่วยเขาทำไมอัลฟาก็ได้บอกว่าความจริงคุณควรตายไปตั้งนานแล้ว แต่คุณดันรอด พวกเราก็เลยช่วยเหลือคุณไว้ เพราะเราคิดว่ามันอาจเป็นแผนการของทวยเทพเพื่อให้คุณทำอะไรบางอย่างที่สำคัญตอนแรกพระเอกก็จะขอตัวกลับ แต่อัลฟาได้บอกว่า ตอนนี้ทั้งเมืองกำลังตามล่าคุณอยู่ คุณอยู่ที่นี่คุณจะปลอดภัย เพราะพวกตำรวจมันไม่ค่อยสนใจที่นี่หรอก มันมองว่าพวกเราไร้ระเบียบ ทางฝั่งของลานาเขาก็ได้มาหากับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการก่อการร้ายในประเทศตัวเองทั้งหมด แถมยังเป็นหัวหน้าพรรคและผู้นำทางความเชื่ออีกด้วย มันสั่งให้ลานาระดมกำลังตามหาตัวพระเอกให้ได้เร็วที่สุดก่อนที่การเลือกตั้งครั้งต่อไปจะมาถึง ส่วนทางฝั่งของพระเอกเขาก็นอนไม่หลับทุกคืน เพราะทุกครั้งที่พระเอกจะหลับเขาจะนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตเสมอ ซึ่งมันเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนพระเอกตั้งแต่เด็ก อัลฟาจึงให้พระเอกตามเขาไปในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนี้มันเป็นที่บูชาทวยเทพ และกลุ่มของอัลฟาก็เคยเป็นนักรบมาก่อน ก่อนที่จะถูกเนรเทศมาที่นี่ ครั้งหนึ่งฉันก็เคยเป็นเหมือนคุณ เป็นคนสิ้นหวัง เป็นทาสของความกลัวในวัยเยาว์ และฉันก็ได้เรียนรู้ว่า หากเราจะโตขึ้น เราก็ต้องทำลายตัวตนเก่าของตัวเองในอดีต ก่อนที่อัลฟาจะได้หยิบรากของต้นไม้นี้มา มันชื่อว่าตรีศูนย์ ซึ่งมันมีพิษร้ายแรง มีเพียงคนแกร่งเท่านั้นที่จะรอดจากมันไปได้ พร้อมหรือยังล่ะ ในการสลัดตัณหาและตัวตนเก่าทิ้งในอดีต เพื่อเปลี่ยนเป็นคนใหม่ และพอพระเอกพร้อมแล้วอัลฟาก็เริ่มทำพิธีเลย ภาพได้ย้อนกลับมาตอนที่พระเอกยังเป็นเด็ก และก็กำลังสนุกอยู่กับหนังกลางแปลงกับแม่ของเขา ทันใดนั้นเอง พวกตำรวจมันก็ได้เข้ามาโจมตีหมู่บ้านของพระเอก โดยการนำของไอรานานี่แหละครับ พวกมันเล่นฆ่าล้างทั้งหมู่บ้าน โดยการอ้างว่าที่นี่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ คนธรรมดาไม่สามารถอยู่ได้ แต่คนบงการที่แท้จริงมันกลับนั่งอยู่ในรถ นั่นก็คือไอ้ผู้ชายคนนี้แหละครับที่สั่งตามล่าตัวพระเอก มันชื่อว่าบาบาชักตี ง่ายๆเลยครับ ไอ้ชักตีมันปล้นที่ชาวบ้าน โดยการอ้างว่าที่นี่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ความจริงแล้ว มันเอาที่ไปทำธุรกิจเพื่อเพิ่มอำนาจให้ตัวเอง และประชาชนชนชั้นล่างก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง เพราะไอ้พวกนี้มันคุมอำนาจไว้หมด ไม่มีใครทำอะไรพวกมันได้ และในขณะที่ชาวบ้านกำลังหนีตาย แม่พระเอกก็ได้พาพระเอกมาซ่อนตัว โดยการหลบอยู่บนชั้น2ส่วนเธอจะคอยถ่วงเวลาพวกมันเอาไว้ให้ ไม่นานครับไอ้ลาน่ามันก็ได้เข้ามา และพยายามมาลวนลามแม่พระเอก แต่แม่พระเอกเธอไม่ยอมนะครับ เลยได้ใช้มีดเฉือนที่หูมันไป ทีนี้ไอลาน่ามันก็เอาคืนสิครับ โดยการใช้เข็มขัดฟาดไปที่แม่ของพระเอกไม่ยั้ง และจบด้วยการบีบคอแม่ของพระเอกจนอาการของเธอนั้นปางตาย และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้พระเอกก็ได้เห็นหมดเลยนะครับ ก่อนที่พวกมันจะทำการย่างสดแม่พระเอก ฉากนี้โคตรดิบเลยนะครับ ก่อนที่พระเอกจะมาช่วยแม่ของเขา แต่มันคงสายไปแล้ว สิ่งที่พระเอกได้มีเพียงแค่รอยแผลเป็นที่ติดตัวเขามาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบัน และนี่แหละครับคือสิ่งที่พระเอกต้องผ่านไปให้ได้ ฉันเห็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อปกป้องแม่ของเขา และเธอถูกลิขิตมาให้ท้าทายทวยเทพ และตอนนี้มันก็ได้เวลาที่เธอจะต้องต่อสู้เพื่อพวกเรา และจงจำไว้ว่าเธอต่อสู้เพื่ออะไร และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ทำการฝึกซ้อมตัวเอง โดยมีคนในวัดนี่แหละครับเป็นคนคอยช่วย พระเอกได้ฝึกซ้อมตัวเองอย่างหนักทั้งทางร่างกายและด้านจิตใจ โดยมีอัลฟานี่แหละครับเป็นคนชี้ทางให้ เพื่อให้พระเอกต่อสู้กับอดีตของตัวเอง จนมันทำให้พระเอกสามารถยิ้มออกมาได้ แต่อยู่มาวันหนึ่งคนที่วัดก็กลับถูกทำร้ายโดยพวกของลาน่านี่แหละครับ พวกมันมาไล่ที่ชาวบ้านก็เหมือนเดิมแหละครับ อ้างว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ และถ้าไม่มีเงินไปจ่ายพวกมัน พวกมันก็จะทำแบบนี้อีก พระเอกที่ได้เห็นดังนั้น เขาจึงได้คิดทำอะไรบางอย่าง และสิ่งนั้นก็คือ การนำเอาเงินบริจาคในวัดทั้งหมดไปให้กับน้องชาย และให้ลงพนันข้างตัวเอง ง่ายๆเลยครับ พระเอกจะไม่ยอมล้มมวยแล้ว ครั้งนี้พระเอกจะเอาจริง และพอระฆังดังขึ้นเท่านั้นแหละครับ หลับในตีนเดียว และไม่ว่าจะส่งใครเข้ามา พระเอกก็ซัดเรียบหมดเลยนะครับ เรียบร้อยฮะ เงินเป็นกอบเป็นกำที่ลงพนันข้างพระเอก หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เอาเงินก้อนนี้ไปให้กับทางวัดพร้อมกับจดหมายที่ว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องจดจำว่าตัวเองนั้นเป็นใคร มันคือสิ่งที่อัลฟานั้นได้บอกกับพระเอกนั่นเอง และในเวลาเดียวกันไอ้ชักตีมันก็ได้ชนะเลือกตั้งแล้วนะครับ แล้วคืนนี้มันก็จะมาทานข้าวที่คิง ส่วนทางพระเอกที่ฟาร์มเวลมาเต็มแล้วทีนี้โคตรโหดเลยครับหลับในหมัดเดียว และในเวลาเดียวกันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาเก็บพวกกาดของที่นี่ ผมบอกเลยครับฉากพวกนี้แม่งโคตรสุดถ่ายแบบ long take หมดเลยนะครับสไตล์เดียวกับเฮียจอห์นวิกเลยและความดิบก็พอๆกัน พอรีบเปิดมาเท่านั้นแหละครับพระเอกก็เล่นไอ้ลาน่าก่อนเลย แล้วเป็นยังไงไปดูกัน ไอ้ลาน่าก็หนีสิครับรออะไรแม่งเก่งชิบหาย แต่มันดันส่งลูกน้องออกมาแทน ทีนี้งานหยาบสิครับแม่งมาโคตรเยอะเลย และในจังหวะที่พระเอกกำลังท้อคนกลุ่มนี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และกลุ่มคนพวกนี้ก็คือนักรบของวัดนี่แหละครับพร้อมกับอาวุธครบมือเลย ซึ่งนำทีมโดยอัลฟาทีนี้ก็ไม่มีใครได้เปรียบใครแล้ววัดกันให้รู้ไปเลย และทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ และในจังหวะที่พระเอกกำลังจะขึ้นลิฟต์ไป พระเอกก็เกือบโดนเก็บนะครับ โดยควินนี่คาปัว แต่ก็เป็นสีตาที่มาช่วยพระเอกไว้ได้ทันเวลา พระเอกจึงทำการตัดนิ้วควินนี่ก่อนที่จะได้ขึ้นลิฟต์ไป เพื่อไปหาไอลาน่าที่มันรอพระเอกอยู่ จนสุดท้ายทั้งสองคนนี้ก็ได้มาเจอกัน และด้วยความที่พระเอกอัพ skill จนเวลตัน ไอผบลาน่ามันสู้พระเอกไม่ได้เลยนะครับ โดนซัดทีเดียวร่วงเลย ก่อนที่พระเอกจะรองเท้าส้นสูงกระหน่ำตบไปที่มัน ฉากนี้โคตรสะใจเลยนะครับ ไอผบลาน่าอิ่มตีนแบบสุดๆ กระหน่ำจนเรียกได้ว่าพรุนเลยทีเดียว จนสุดท้ายพระเอกก็สามารถล้างแค้นให้แม่ได้ ไอผบลาน่าก็ไม่รอดนะครับ ไปหวันเรียบร้อย แต่มันยังไม่จบแค่นี้ ถ้าอยากจะถอนรากถอนโคนก็ต้องเอาไอ้ชักตีลงหลุมไปด้วย พระเอกจึงได้เอานิ้วของควินนี่มาสแกน เพื่อขึ้นไปบนชั้นสูงสุด ชั้นที่ไอ้ชักตีมันอยู่ ซึ่งไอ้ชักตีมันก็รอพระเอกอยู่นะครับ และดูท่าไม่ได้กลัวเลย ไอ้ชักตีด้วยความที่มันเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ มันก็พยายามพูดโน้มน้าวพระเอกเพื่อให้พระเอกหลงกล และพอพระเอกเผลอเท่านั้นแหละครับ มันก็ได้หยิบมีดที่ซ่อนไว้เสียบเข้าที่พระเอกอย่างจัง แต่ดอกที่ 2 พระเอกรับไว้ได้ทัน และหลังจากนั้นก็กระหน่ำแทงมันคืน เรียกได้ว่าพรุนไปอีกคน จิ้มมาจิ้มกลับไม่โกง ทีนี้ไอ้ชักตีมันก็ขอร้องพระเอกสิครับ มันยอมทุกอย่างทำอะไรให้ก็ได้ โปรดอภัยให้ฉันด้วยเถอะ แต่พระเอกตอบเพียงแค่ว่า ตอนนี้มีเพียงแค่พระเจ้าที่ให้อภัยแกได้ และจบด้วยการเสียบมีดไปบนหัวไอ้ชักตี เรียบร้อยฮะ ปิดฉากทุกอย่าง ก่อนที่พระเอกจะได้หลับตาลง และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนัง Monkey Man 2024 หนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีเลยนะครับสำหรับฉากแอคชั่น บทเรื่องไม่ซับซ้อนครับดูเข้าใจง่าย แต่ก็อาจจะมีปวดหัวไปบ้างนะครับสำหรับมุมกล้อง เอาเป็นว่าฉากแอคชั่นนี่ 10 เต็ม 10 เลยครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกกำลังใจดีที่กดไลค์กันเข้ามา ยังไงผมก็ยังแนะนำให้ไปดูในฉบับเต็มเพื่ออรรถรสที่ดีกว่า ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ